รู้ว่าสบตาถูกใจก็ เหมือนว่าเจอเธอที่ไรก็ ฉันยิ่งมั่นใจว่าต้องเป็นเธอ ใช่หรือเปล่าที่ทำให้ เสียงในจิตใจมันบอกว่า ใกล้เธอเมื่อไรในตาก็ปิ๊งปิ๊ง ฉันยิ่งมั่นใจ
เอาละครับ ที่วันนี้ผมเรียกทุกคนเข้ามาประชุมอ่ะเพราะผมมีเรื่องจะบอกว่า ตอนนี้ทางลูกค้ารายใหม่ของสถานีเราอะครับ เขาจะส่งลูกสาวเขามาฝึกงานที่นี่นะฮะผมก็เลยอยากจะให้น้องเขาอ่ะเข้ามาฝึกงานจัดรายการกับพวกคุณทั้งสี่คนนะครับ
โอ้โหยก็ดีสิครับ จัดรายการมาตั้งนานเนี่ย มีแต่ผู้ชาย มีแต่กล้าม มีแต่หน้าตี๋ ถ้ามีผู้หญิงมีดอกไม้ประดับในคลื่นเราก็คงจะดีนะครับ
อ้าว พูดอย่างเงี้ย ไม่ทราบว่ากล้ามผมเนี่ยไปหนักส่วนไหนของคุณหรือเปล่าครับโทโมะ
เราก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตี๋กับเกาหลีมันต่างกันครับ ช่วยแยกแยะให้ออกด้วย
พวกคุณเนี่ยทะเลาะกันอีกแล้วนะครับ สามัคคีจะติงติง เอวังตุยตุยทิงโยสิครับ
โอ้ย ช่วยแปลด้วย
สามัคคีเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องตุยตุยทิงโยสิครับ
อืมช่างเป็นอะไรที่ลึกซึ้งคมคายบาดใจทะลุไส้จริงๆ
เอาเอาเอาเถอะครับ ยังไงผมต้องขอฝากคุณทั้งสี่คนเนี่ยช่วยกันต้อนรับขับสู้น้องเขาหน่อยนะครับเพราะว่าทางลูกค้ารายเนี้ยเขาเป็น main sponsor ของคลื่นเราอะ ถ้าเกิดเขาถอนตัวไปพวกเราจะแย่เลยนะครับงั้นผมต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังเนี่ยโทรเข้ามาร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับ โดยโทรเข้ามาในหัวข้อเซอร์ไพรส์สุดปิงนะครับ ใครมีเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิตเนี่ยสามารถโทรเข้ามาเล่าให้เราฟังได้นะครับ
ใช่ครับ จะเซอร์ไพรส์ให้เธอ จะเซอร์ไพรส์ให้ใครเนี่ย ก็ขอให้ไม่จากจามาจากใจ พวกเราสองคนเนี่ยก็โอเคนะครับ
หืมวันนี้เนี่ยไอกี้มาเต็มแบบเนี้ยผมคงต้องเตรียมกระท่วงมาโอนกระโถนมาอ้วงนะครับ เอาแล้วสายแรกมาแล้วครับ เราไปลุยสายแรกกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีสวัสดี ผมส่งพอครับ
สวัสดีครับ คุณต่อพงษ์ใช่ไหมครับ
เยงจะขอผ่าน
อยากจะขอเพลงเหรอครับ
ใช่ครับผมอยากจะขอเพลงเอ่อน้ำตอนเปียกหมาได้ไหมครับ
น้ำตาเปียกหมอนใช่ไหมครับ ได้จัดเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจัดให้
นี่ไอ้กี้ แกไปหาเวลาจัดเอาเองดีเปล่าวะ ฉันน่ะเรียนมาน้อยเว้ย ภาษาเทพๆอะไรพวกเนี้ย ฉันไม่รู้เรื่องหรอกเว้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวสอนให้
ไม่เอา ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย ก็ไม่ต้องไล่ไง
ไอ้บ้า
ไอ้บ้าก็อาใบไง
พอเถอะ
พอเถอะก็เพอะดองไง
เซอร์ไพรส์ ฮ่าเน่งพ่ออี้นี่พ่อเอง <laughs> ใช่
นี่พ่อแกเหรอวะ ทำไมหน้าไม่เห็นเหมือนเลยอ่ะ
อ้าวมันเหมือนแม่มัน <laughs> พ่องอ่ะพ่อง <laughs> อ่ะนั่งเลยดีกว่านะมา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 นี่นะพ่อนี่นะเคยจัดรายการวิทยุชุมชน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เจ๋งจริงนะนี่อะไรบางเนี่ยอ๋อนี่นี่สายมาพอดีเลยเร็วเร็วเร็วรับเลยรับเลย อ่าสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะดีเจใหม่เหรอคะ
<laughs> โอ้โหใหม่ล่าสุดเลยครับจะเซอร์ไพรส์ให้เธอเจอเซอร์ไพรส์ให้ใครก็ขอให้ไม่จากจามาจากใจนะครับ
โอ้โห คำพูดชัดเลยพ่อแกจริงๆว่ะ
อยากจะขอเพลงอะไรครับโอ้โหอยากจะเล่นให้ฟังสดๆเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับเป็นนักดนตรีที่คอยตะเวนพเนจรเล่นไปทั่วเลยเปิดหมวกอะครับแหมนี่มีเรื่องสนุกๆมาให้ฟังเต็มเลยครับคุณผู้ฟังครับนี่จะบอกให้ฟังนะตอนนั้นนะผมไปที่ซิมบับเวนะไปเล่นนะโอ้มีคนอดอาหาร